สวัสดีครับผมผู้ผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้ก็มานี่มั่งซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ อันเนี้ยพิมพ์ขนมเปี๊ยะนี่เนี่ยก็คือเนื้อเป็นมะขามเปียกและดอกมะขามเต็มอัตรานะฮะก็คืออันนี้จะอยู่ที่กรุแถวแถววัด วังพระธาตุ วัดวังพระธาตุเนี่ยตรงนี้เขาเก็บไว้นานมากๆนะครับก่อนที่พระธาตุล้มเนี่ยแถวๆนั้นจะมีพระธาตุอยู่ 2-3 พระธาตุ พอพระธาตุล้มเนี่ยจะลงน้ำเนี่ย พระพวกนี้ก็จะเกลื่อนไปหมดนะครับ ก็จะเก็บมาอันเนี้ยเนื้อจะแกร่งมากๆและเก่าก็จะเป็นเนื้อมะขามเปียกเลยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปัดฝุ่นออก นะฮะแล้วก็จะมีแร่ดอกมะขามและเนื้อก็จะแกร่งซึ่งผมจะได้มากับซุ้มกออีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ เขาเรียกเป็นกรุเนี่ยเป็นเม็ดเต็มองค์เลย เป็นเม็ดปัดผมมาเอามาล้างล้างล้างก็ยังเห็นเป็นเม็ดผมก็คิดว่าไม่สวยผมก็เลยเก็บไว้แต่มารู้ตอนหลังว่าอ๋อผ้ากรุส่วนใหญ่แล้วถ้านานๆเนี่ยอายุถึงเนี่ยก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนั้น นะครับถ้า ผมก็เลยเอาเก็บไว้ได้มาเยอะเหมือนกันอันเนี้ยสวยแต่เป็นกุฝั่งวัดวังพระธาตุ นะฮะเป็นถ้าพูดตรงๆก็คือทุ่งเศรษฐีฝั่งทุ่งเศรษฐีนะฮะ อันนี้จะสวยมากๆนะครับถ้า เนื้อแบบนี้หายากนะฮะผมดูหลายๆที่แล้วไม่มีใครมีเนื้อเหมือนผม คือไม่ใช่ว่าจะบอกว่าของเราดีที่สุดหรอกหรือว่าเป็นของเราเราก็บอกของเราดีอะไรนี่ไม่ใช่ แต่เพียงแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเนื้ออันนี้จะสวยมากๆนะครับคนที่ไม่เคยเห็นองค์จริงก็อาจจะไม่เข้าใจก็ดูเผินๆมันก็โอเคแต่ถ้าได้เห็นองค์จริงเมื่อไหร่นั่นน่ะถึงจะเข้าใจว่าอันเนี้ยอายุถึงจริงได้จริงๆนะครับก็เอามาแบ่งปันกันนะครับลองดู นะครับถ้าลองพิจารณาท่านก็ลองพิจารณาดู นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือ ไปดูไปแล้วรอบนึง ก็โอเคนะฮะแล้วที่เหลือก็ท่านก็ ลองดูแล้วก็พิจารณาดูว่ามันใช่ไหมนะฮะ ตามที่เหมือนที่ผมบอกไหมนะครับแต่ถ้าท่านได้เห็นองค์จริงๆแล้วก็ท่านจะรู้ว่าสวยมากๆนะครับ ขนม พิมพ์ขนมเปี๊ยะพิมพ์เนี้ยที่ชุดเนี้ยจะสวยมากๆนะครับเนื้อจะแดงแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ ถ้าชอบถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามนะฮะ แล้วก็ ถ้าหากว่า ภาพไม่ชัด นะครับถ้าภาพไม่คมชัดหรืออะไรก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูใหม่ให้ชมใหม่แอดไลน์เข้ามาแล้วทักแล้วคุยกัน นะครับหรือโทรเข้ามาคุยกันก็ได้นะครับถามถึงประวัติถามอะไรต่างๆนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ